มื้อวานยามมื้อแลงพ่อบ้านข้อยเลาลงไปแก่งไปหายามด่างของเลา เราก็ได้ปลาตะเพียนมาสองโตกับปลาตองโตหนึ่ง แล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ตั้งแต่มื้อคืนพู้นเดะ เพราะว่าบ่ทันได้พากันคิดอยากกินนะ ก็เลยบ่ทันพากันเฮ็ด บัดนี้ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้ายายก็เลยสิเอาปลานี่มาคั่ว แล้วก็คั่วยากยากเดะ เพราะว่าเอาใส่ตู้เย็นไว้แล้วมันเลยคั่วยาก ว่าสิคั่วไว้ตั้งแต่มื้อวานพู้นเดะ เอาไปมาก็เลยบ่ได้คั่ว จะว่ายากหยังกะด้อกะเดี้ยก็เลยบ่ได้คั่วซ้ำ แม่นสิคั่วยากก็บ่เป็นหยังดอกว่า เพราะว่ามันก็บ่ได้หลายโต แต่ยายนี่ก็อยากจ่มซื่อๆ เพราะว่ามันคั่วยากนะก็เลยจ่ม คั่วปลาล้างทำความสะอาดปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้ว บัดยายก็สิเอาปลาที่คั่วไว้นี่มาหมัก หมักใส่ผงนัวกับเกลือ แล้วก็สิเอารสดีลงไปใส่นำ แล้วก็สิเอาตะไคร้นี่ลงไปใส่ดับคาวพร้อม หมักไว้ประมาณสามสิบนาทีถึงชั่วโมงพู้นเด้อยายค่อยสิเอามานึ่ง เพราะว่าถ้าฟ้าวนึ่งสิมันบ่ค่อยแซ่บยายว่า หมักปลาเสร็จแล้วแล้วบัดยายก็สิไปหาหดผัก หดผักเสร็จแล้วแล้วพู้นละว่าค่อยสิกลับมานึ่งปลา ปลูกผักมาสองสามมื้อแล้วเราก็บ่ทันได้ใกล้ว่าสิแล้วอยู่เด้ แล้วยายนี่ก็สิค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆจนว่ามันแล้วพู้นละว่า หดผักแต่ละเทื่อนี่ก็ใช้เวลาคราวเดียวเด้ก็แล้ว เพราะว่าพากันใช้ปั๊มน้ำ บัดนี้น้ำมันแห้งมันก็เลยหดคราวเดียวก็แล้ว ถ้าบ่มีปั๊มน้ำนี่ก็คิดว่าสิหดโดนอยู่เด้ เพราะว่าน้ำประปาอยู่แถวบ้านยายนี่ก็บ่ค่อยไหลแรงปานใดนะ หดผักอยู่หลังบ้านเสร็จแล้วแล้วมันยายก็สิไปหดอยู่ข้างร้านค้า เพราะว่าอยู่ข้างร้านค้านี่ยายก็ปลูกไว้คือกัน ปลูกช่วงรอรถดินมาแล้วว่า ตอนแรกนะก็ว่าสิปลูกเล่นๆได้เอาไปมาก็หลายคือเก่า เป็นคนมักปลูก เวลาเหลียวเห็นของที่เจ้าของปลูกไว้มันงามแล้วก็รู้สึกว่าเจ้าของนี่มีความสุขแฮงแฮง แล้วคนที่พากันมักปลูกผักปลูกหญ้านี่ยายก็คิดว่าสิรู้สึกแบบเดียวกันทุกคนละวะ หดผักเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วพ่อบ้านก็เราก็มาแต่เกี่ยวหญ้าให้ลูกชายพอดีพอดีก็เลยบอกให้เรานี่ไปต่อยหมากอีหุ่มอยู่หลังบ้านให้ เพราะว่าสิเอามานึ่งใส่ปลากำลังสิพอกินพอดีพอดี เราก็คิดอยากกินแกงใส่ปลาคอใหญ่คือสิแซ่บแม่ยายว่า เมื่อวานนี่ก็บอกให้พ่อบ้านเราตึกให้อยู่ในปลาคอใหญ่ เพราะว่าอยากกินแกงส้มปลาคอใหญ่ใส่ผักอีหุ่มคือสิแซ่บ ตึกให้ก็บ่ได้ดอกว่าปลาเมื่อวานนี่เทิงมันก็หนาวนำแบบว่าเราก็เลยบ่ค่อยอยากตึกให้ปานใด ใส่เบ็ดปลาคอใหญ่อยู่แกงปีนี้ก็บ่ค่อยมาได้พ่อบ้านข่อยเราก็บ่ทันได้ได้จักโตอยู่ จะว่าเกิดอีหยังขึ้นบุปีนี้ก็ได้ แต่ปีที่แล้วนี่โอ้ยพ่อบ้านข่อยเราหมานคักคือหยังเนี่ยบ่ได้กินแกงส้มใส่ปลาคอใหญ่ก็บ่เป็นหยังดอกว่า เพราะว่านึ่งใส่ปลาตะเพียนนี่ก็แซ่บคือกัน แล้วยายนี่ก็มักกินพร้อมได้หมากอีหุ่มนี่ เพราะว่ากินยามใดนี่มันระบายดีแม่ยายว่าแล้วยอดผักอีหุ่มนี่เวลาเฮาไปนึ่งใส่ปลานี่ก็แซ่บคือกันเด้ บ่จำเป็นต้องเอาหมากใส่เด้ แม่นมียอดนี่เฮาก็เอายอดใส่นำก็ได้ ปลาแท้นึ่งใส่ดอกมันนี่โอ้ยหังแซ่บคักกว่าหมากกับยอดพุ่นยายว่า เตรียมเครื่องใส่นึ่งปลาเรียบร้อยเบิดทุกอย่างแล้วแล้วพุ่นยายก็สิเอาปลานี่ไปใส่ซึ่งแล้วก็สิเอาไปนึ่ง แล้วก่อนที่สิเอาปลาลงไปใส่ซึ่งนี่ยายก็สิเอาผักอีตู่นี่มาห่องก่อนเด้ เพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้มันค่อยหอม เอาปลาใส่ซึ่งไปนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วมันยายก็สิไปหาตำแจ่วบักพริกดิบแต่บัดนี้เพราะว่าตำแจ่วบักพริกดิบกินกับนึ่งปลานี่โอ้ยมันเข้ากันค่ะ แล้วก็สิไปรับเอาแม่อยู่ในบ้านมากินข้าวนำเด้มื้อนี้เทิงเราก็โทรมาเราว่าเราไข้นะยายก็เลยสิไปรับเอาเรามาอยู่นำ แต่เรานี่ก็บ่ได้ไข้แฮงปานใดดอกว่าส่วนมากเราก็สิมีแต่ไอหลายกว่า แรกก็ว่าสิพาไปหาหมออนามัยแล้วว่าเอาไปมาก็เลยบ่ได้ไปเลยเทิงเราก็บ่ไข้นำแล้วว่าก็เลยบ่ได้ไปเลยสิรอเบิ่งอาการเราก่อนแล้วถ้าเราบ่ดีขึ้นจั่งใดจั่งซี้ยายก็สิพาเราไปหาหมอ สรุปแล้วมื้อนี้บ่ได้พาแม่ไปหาหมอเราว่าเราบ่ไข้แฮงปานใดนะก็เลยบ่ได้พาเราไป แล้วก็มาอยู่เรือนลูกสาวนี่บ่ฮอดสองชั่วโมงเด้เราก็กลับบ้านแล้วเพราะว่าเรานี่บ่ค่อยมาอยู่นะเราก็เลยบ่อยากอยู่